්‍රැබ්වාන් ගැරීමම රැක අඳයුූ ันนี้พ่อง่ะอินดูนี่เบาเก็นทางตอมาจานนี้ไงนี่นี่าพจะภาพออกมาสมานาดในี่นี่ที่ก็บอกตั้งกต้องตั้งตลอด

Wah wah और ये है 7 5